และนี่คือตัวอย่างตอนแรกของซีซั่นนี้ใน เอ เอฟ วี เราท้าให้คุณหัวเราะ
มันเข้ามาแล้วมันเข้ามาแล้วโอ้ยคุณระวังให้ดิ
ขอต้อนรับสู่อเมริกา Funny Home Video และเขาผู้นี้คือพิธีกรของ เอ เอฟ วี สวัสดีครับ ขอบคุณครับทุกคน ขอบคุณขอต้อนรับสู่ เอ เอฟ วี รู้ไหมครับคนที่เลี้ยงสัตว์มักจะเป็นคนที่มีความสุข แข็งแรงและปรับตัวได้ดีเยี่ยมแต่ว่าคนที่มีสัตว์เลี้ยงที่ปรับตัวได้มักจะไม่ค่อยมีวิดีโอมาออกรายการนี้หรอกถ้าหากสัตว์เลี้ยงคุณปรับตัวได้ก็ดีถ้าปรับไม่ได้นั่นแหละสัตว์เลี้ยงแบบของเรา
เอาละทั้งสามตัววิ่งไปที่ห้องนั่งเล่นเดี๋ยวนี้เลย
ขั้นบันไดนี้ใช้เป็นที่นวดท้องได้ด้วย อุ้ยน่าขยะแขยงจัง เด็กเล่นอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
โอ้ยรักสะอาดโอ้พอแล้วจ้ะสะอาดพอแล้วพอแล้วสะอาดพอแล้วโอ้ตายแล้วตายแล้วทำความสะอาดต่ออีกโอ้ โอ้ยดูดูว้า
เขามีลู่วิ่งแล้วตอนนี้ขาดก็แค่คนสร้างแรงบันดาลใจ
สปาร์เคิล
ใครก็ได้ช่วยด้วยเอาแมวออกจากกระเป๋าที เร็วเข้าหาจักรยานให้เจ้าหมานี่ปั่นที นี่คือการบีบแมวน้ำหนักสิบปอนด์ผ่านช่องประตูขนาดห้าปอนด์
เด็กๆกลัวว่าจะมีบูกี้แมนซ่อนอยู่ใต้เตียง และกลัวสัตว์ประหลาดใต้เตียงด้วย แม่รู้แล้วว่ามันคือตัวอะไร
อย่างที่คุณรู้ เสียงใช้เวลาเดินทาง สามร้อยสี่สิบ ไมล์ต่อวินาทีซึ่งนั่นเร็วพอที่จะ ทำให้สับสนได้ เสียงอะไร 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 ผมเชื่อว่ารายการ The Wiggles ได้เคยพูดไว้ว่า ฟรุตสลัดอร่อยอร่อยอร่อยและวันนี้ที่ไหนสักแห่ง The Wiggles กำลังซับน้ำตาให้สองหนุ่มน้อยที่ยกมื้อเช้าไปเสิร์ฟให้กับแม่บนเตียงเนื่องในวันแม่
เรากำลังทำอะไรกัน
พวกเรากำลังเตรียมของขวัญให้แม่อยู่
เอาละมาเถอะมา เอาอย่าทำหกนะ เอาค่อยๆ ตามมา
โทษครับพ่อ ผมจะใส่คืนให้ เราพร้อมจะให้ ของขวัญแม่แล้วนะครับพร้อมแล้วนะ
โอเคมาเลยมา มาเลย ไปค่อยๆไป ค่อยๆไปค่อยๆไป
เอาอีกแล้วอ่ะโทษครับ
<laughs> เรามีนิ้วโป้งทั้งสองข้างทำให้ง่ายขึ้นเวลาเราจะพูดว่าฮัลโหลเพื่อทักทายคนอื่นโดยการจับมือ หมามันไม่มีนิ้วโป้งสองข้างนี้รู้ไหมว่ามันเซฮัลโหลกับตัวอื่นยังไง ด้วยการดมก้นของอีกตัวหนึ่ง ดีจังที่ผมไม่ใช่หมา อยากเห็นวิดีโอของคุณบนทีวีหรือเปล่า อัปโหลดมาที่ เอ เอฟ วี ดอท คอม สิครับ โอเค นี่คือเวลาแห่งการมั่วนิ่มครั้งแรกของซีซั่นใหม่นี้ ปีที่แล้วคงจำกันได้ดีว่ามีเด็กชายตัวน้อยน่ารักมาออกรายการชื่อว่าไรเกอร์ แม่ของเขาถามว่าเขาอยากได้น้องสาวหรือว่าน้องชาย ไรเกอร์ บอกทางเลือกที่สาม
ไรเกอร์
อะไรฮะ
ลูกอยากได้น้องสาวหรือว่าน้องชายจ๊ะ
หมาตัวเล็กๆสักตัวได้ไหม
ถ้าให้เลือกน้องชายกับน้องสาวนะจ๊ะ
อ่า
เอาล่ะ หมาตัวเล็กสักตัวไหม เขาไม่เพียงเป็นเด็กตลก ยังเป็นนักต่อรองที่เก่งด้วย แต่เรารู้ว่าไรเกอร์มีเหตุผล ถ้าคุณอยากให้อะไรอะไรดีขึ้นหมาตัวเล็กสักตัวไหม ฉะนั้นเราจึงถ่ายวิดีโอ เพิ่มหมาตัวเล็กเข้าไป ขอบคุณไรเกอร์และหมาตัวเล็กทุกตัวบนโลก
ดูวิกตอเรียสิ โอ้ ระวังระวังไม่ไม่โอ้
นี่เป็นวิดีโอที่ดีรู้ไหมอะไรทำให้มันดีกว่าเดิม
หมาตัวเล็กๆสักตัวได้ไหม
ระวังไม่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 
โอ้รู้ว่านะคุณเจ็บนิดหน่อยรู้ไหมอะไรทำให้มันดีกว่าเดิม
หมาตัวเล็กๆสักตัวได้ไหม
สามีภรรยาไม่ควรละเลยหรือเห็นแก่ตัวแต่ควรให้เกียรติซึ่งกัน
โอ้โห โอ
ตาย้แล้วเป็นอะไร
นั่นเป็นข่าวร้ายและคุณคงรู้ว่าผมจะแนะนำว่าอะไร
หมาตัวเล็กๆสักตัวได้ไหม
สามีภรรยาไม่ควรละเลยหรือเห็นแก่ตัวและควรให้เกียรติอ๋อ
ตายแล้ว เป็นอะไรอะ
เออ
เป็นไงบ้าง
เป็นอะไรไหมอ่ะ
ขอบคุณอีกครั้งนะไรเกอร์เอาล่ะวิดีโอใหม่ๆสักหน่อยไหมครับเชิญชมครับ
อะไรนะ
โอเค ฮะเริ่ม
เอาเลย
เหมือนมีคนสั่งมัสตาร์ดแบบเยอะพิเศษ
เข้าจมูกก็เปล่า
หนึ่ง ลองกันลอง
และนี่คือสิ่งที่ทีมดำน้ำทำในหน้าหนาว
ฮึบ
เวลาอาบน้ำที่ลูกชอบ
และนี่คือเวลาที่คุณบอกว่าน้ำเย็นเกินไป
ดูสิ
คุณโอเคไหมเนี่ย
มั่นใจเกินไปหน่อยก้าวสั้นเกินไปหน่อย
โอเคไหม ที่รักโอเคไหมเนี่ย
เริ่มต้นได้สวย
ดูดู
จบเหมือนปัก
ชึบอย่างนี้เฮ้ยเฮ้ย
เออดูสิทำอะไร
เรื่องตลกก็คือเห็นรูที่รั้วตะข่ายนั่นไหมมันมีขนาดใหญ่กว่าลูกเทนนิสแค่นิดเดียวเอง
ตายตายตาย
ได้ไง บ้าจริง ตายเลย
เอาเสื้อขึ้นมาปิดหน้าแล้วลองชูลูกบาสดูสิทำได้ไหมล่ะฮะ เอาเสื้อขึ้นมาปิดหน้า อย่างนั้นแหละ นั่นแหละนั่นแหละแล้วลองชูดดูทำได้ไหม
สุดยอดเลย การค้นคว้าครั้งล่าสุดเรื่องพฤติกรรมในที่ทำงานแสดงให้เห็นว่าผู้หญิงเป็นเพศที่ทำงานด้วยง่ายกว่า และผู้ชายนั้นเป็นเพศที่ค่อนข้างอารมณ์แปรปรวน เออไม่รู้ว่าผมเป็นอะไรแต่เปิดเทปเถอะนะ พวกเขาสั่งปรินเตอร์มาใหม่ ชื่อว่าเบกกี้
อ๋อฉันวางแผนมาทั้งวันเลยนะ เย้
เอาเอาไป อย่างนี้นะ นี่นี่
เพื่อนท้าให้เขาเตะไม้กวาด
เตะนี่นี่ปึ๊บอย่างงี้นี่ทำอย่างงี้
แต่เขาดันกวาดขาตัวเองซะ
อย่างเงี้ยเหรอ
เออนั่นน่ะอย่างนั้นนะ เออฮาว่ะเออไหวได้
เฮ้ย เขาให้พามนุษย์หมาป่ามาที่ทำงานแล้วเหรอ
อะไร เฮ้ยอะไร
ตายแล้ว
ฮะ อะไร อะไรตกใจอะไร ฮะ
โอ้เธอมาเช้านะ
ใช่ฉันรีบมาแต่เช้ามาดูแข่งเนสคาร์
หืม
เฮ้ยเขาเอาลูกปิงปองมาทำงานด้วยแล้วเหรอเนี่ย
ว้ายตายแล้วอะไรเนี่ย โอ้ย โอ้ยตายแล้ว
นี่มาทำแต่เช้าเลย
กลัวจน
สุขสันต์วันลาคลอดจอร์เจีย
แทบจะคลอดลูกเลยนะเนี่ยโอ้ยตาย
นี่คือเหตุผลที่ไม่ควรให้เด็กฝึกงานถือเค้ก
และนี่คือแดนที่กำลังจะโดนพอลลี่ฟาดไม้กวาดลงบนหัวเริ่มได้ เฮ้ย ฟาดผิดว่ะแล้วมันก็ฟาดลงบนไหล่เราไม่คิดว่าจะเป็นแบบนี้นี่มัน เราไม่มีอุปกรณ์ป้องกันไหล่ด้วยอะบ้าเอ้ย เป็นไงเปล่าเอาเอาเอาแล้วไอ้เอา อย่าทะเลาะกันดิ อีกทีอีกทีอีกที
เอาอีกเหรอ
ทีนะเอาเอาลองอีกทีเอ้ย โดนอีกข้างเดี๋ยวโอเคลองอีกครั้งไหมเอาอีกครั้งเปล่า
ไม้กวาดฟาดไหล่สองรอบส่งมาโดยพอลลี่แลมเคอร์จากแองโกลานิวยอร์ก
เอาเอาลองอีกครั้งลองอีกครั้งมาเรากำลังเดี๋ยวนะเรากำลังจะลองอีกครั้งโอเค เอาเฮ้ยมันไปโดนไหล่อีกข้างนึง ได้เจ็บตัวฟรีสองรอบเลยอะ
เอาล่ะ ตอนนี้ทุกท่านได้ดูผู้เข้ารอบทั้งสามแล้วและก็ถึงเวลาโหวต อีกสักครู่เราจะประกาศผลแต่ตอนนี้ขอเชิญเพลิดเพลินกับวิดีโอรีมิกซ์ของเรา และแล้วก็ได้เวลาประกาศผลที่สามได้เงินรางวัล สองพัน เหรียญคือ ไม้กวาดฟาดไหลสองรอบส่งมาโดยพอลลี่แลมเคอร์จากแองโกลานิวยอร์ก อ่าฮะและนี่ คือผู้ชนะได้เงินหมื่นเหรียญและเป็นสุดยอดวิดีโอประจำค่ำคืนได้แก่ มื้อเช้าที่ซุ่มซ่ามส่งประกวดโดยครอบครัวเฟบรี
อืมอ๋อเยี่ยมมากลูก <laughs> จับมือหน่อย
จากโรเชสเตอร์นิวยอร์ก
อ๋อ
<laughs> โอ้เยี่ยมมากลูก
เคเดน
อืม เราชนะนะ <laughs> ใช่
อ๋อ เนอะ
นี่กลับมาก่อน นี่มัน
เออเคเดนกลับมาลูก
มันไม่เยี่ยมเลยนะ มานี่หน่อยสิ ใช่ อ่ะ อีกอย่างนะ ก่อนจะได้เงินหนึ่งหมื่นเหรียญเรามีจานผลไม้มาให้ด้วยนะ
โอ้โห
เคเดน
นะเคเดนช่วยถือหน่อยได้ไหมครับเพราะเธอคือคนที่ทำมันตกในวิดีโอใช่ไหม เธอเคยได้ยินหรือเปล่า ที่ว่าถ้าเธอร่วงจากหลังม้าเธอต้องกลับขึ้นไปจากบนจานผลไม้ที่เธอร่วงลงมานะถือดีๆนะเคเดนตกลงไหมเอาล่ะยอดเยี่ยมมากมันถูกคิดค้นขึ้นเพื่อเซอร์ไพรส์วันแม่ใช่ไหมครับ
อ่าใช่ครับใช่ครับ
และคุณรู้มาก่อนไหมว่าเซอร์ไพรส์ครั้งนี้ร่วงไปอยู่บนพรมมาสักพักหนึ่งแล้ว
อ่าฉันไม่รู้มาก่อนเลยจริงๆค่ะเขาเพิ่งเอาวิดีโอมาให้ดูทีหลังอะ
รสชาติมันแปลกๆไหมครับ
เออไม่ค่ะแต่วันรุ่งขึ้นฉันเจอฝอยอยู่ในชามอะ
<laughs> คุณเจอคุณเจอฝอยอยู่ในชามและเธอทำดีที่สุดแล้วใช่ไหมฮะและเธอรู้ไหมความซุ่มซ่ามของเธอ ทำให้เธอชนะเงินรางวัลหนึ่งหมื่นเหรียญยังไงล่ะเคเดน
<laughs> เป็นไงลูก
และเธอจะได้กลับมาอีกครั้งเพื่อชิงเงินรางวัลหนึ่งแสนเหรียญประจำซีซั่นนะเคเดนเธอช่วยถือเอาไว้แล้วลุกขึ้นได้ไหมเราจะปิดรายการพร้อมกันฉันอยากจะให้เธอเดินไปรอบๆพร้อมถือจานงั้นงั้นเราเรามาทางนี้กันดีกว่าเคเดนระวังข้างด้วยนะเธอทำได้ดีมากทำได้ดีมากเลยมาทางนี้เราต้องมาทางนี้จากทางนั้นแล้วก็จะหมุนหมุนหมุนกล้องจะได้ซูมเข้ามาได้ใกล้กว่านี้หน่อยใช่ทำได้ดีมากเลยนี่ก็จะเป็นการถือจานที่ดีที่สุดของเธอแล้วผ่านมา
โว้ว
ยี่สิบสี่ ซีซั่นผมเชื่อว่ารายการของเราจะยิ่งดีขึ้นไปเพราะเรายิ่งโตขึ้นติ๊งตองขึ้นและยังมีวิดีโอที่สนุกมากขึ้นคืนนี้หมดเวลาแล้วนะครับแต่วิดีโอดีๆไม่มีหมดซีซั่นถ้าคุณส่งวิดีโอเข้ามาและได้ออกอากาศ เราจะส่งเสื้อยืด เอ เอฟ วี ไปให้ฉะนั้นส่งมาได้เลยขึ้นมาเลยไม่เป็นไรขึ้นมาทั้งครอบครัวเลยครับร่ำรวยและโด่งดังราตรีสวัสดิ์ทุกท่านเอาผลไม้กลับไปให้พ่อแม่ของเธอสิราตรีสวัสดิ์เธอทำได้ดีมากเลยใช่ โอ้พระเจ้า โอ้หล่นแล้ว <laughs> กลับมานี่ก่อนมาทางนี้มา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  มามาเลยมามาเอาละ โอ้มานี่แล้วมามามาเร็วเข้าเร็ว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 โอเค อย่างนั้นโอเคเอามาทางนี้อีกทีมา